สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ มาแนะนำสินค้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ Honda ตัวแท้รุ่นใหม่ถังเว้านะครับ วันนี้มาแนะนำอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้ ห้าแรง ห้าจุดห้า แรงนะครับ รหัส จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ และอีกตัวนะครับ รหัส จี เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันครับ ถังเว้าเหมือนกัน นะฮะ เป็นท่อ กรองอากาศดำนะครับ อย่างสวยเลยนะฮะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมรับประกัน สองตัว ตัวเล็กนี่สี่แรงนะครับ สวยเลยนะครับ ดูมุมกว้างๆนะครับ อย่างสวย เครื่องไม่มีแกะนะครับ เงาวิ้งเลย ล้างทำความสะอาดอย่างเดียว เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ อ่ะ ลองสตาร์ทตัวห้าแรง เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ สินค้ารับประกันทุกตัวนะ สามเดือน ไม่มีหลวมนะครับ สังเกตจากควันนะครับ ไม่มีควันเลยนะ หมุนรอบๆ ตัวคาบูเป็นคาบูเคฮินติดเครื่องมาเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน แค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวครับ สามารถเอาไปติด เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับ ใช้ติด รถตัดหญ้ารถพรวนดินอะไรได้ทั้งหมดนะครับ ท่อสูบน้ำท่อพญานาคได้หมดเลยนะ เอาปิดสวิตช์เลย แล้วมาฟังอีกตัว ปิดสวิตช์ทุกครั้ง ปิดน้ำมันทุกครั้งนะครับ อ่ะ สตาร์ทตัวนี้เลย เหมือนกันครับ เปิดสวิตช์ดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะ ถ้าติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิม หมุนรอบๆเลย คาบูเคยินนะครับ แท้ แท้แท้แท้จะปั๊มตัวนูนไว้ใต้ถังทุกตัวนะ สวยเลยนะ พร้อมรับประกัน นะ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แท้แท้ปิดสวิตช์เลย ตัวเล็กนะครับ ราคา สี่พัน บาทนะครับ ตัวใหญ่ ห้าแรงนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทครับ เลือกสรรได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ